หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปอุบล เมื่อวานแวะไปอุบลสาวๆหลายคนว่าณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย <laughs> กับแม่หลันเนาะ หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปสุพรรณ เมื่อวานแว้นไปสุพรรณสาวๆกระสันว่าสายัณห์ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยบ่แมน สายัณห์น่ะตายแล้วเข้าใจบ่ หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานไปซื้อส้มผัก เมื่อวานไปซื้อส้มผักสาวๆเลยทักว่ายอดรักใช่ไหมเนี่ย โอ้ยยอดรักตายแล้ว เอาไม่ซะนะ หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปพิมายเมื่อวานแวะไปพิมายสาวๆร้องว้ายน้องทรายใช่ไหมเนี่ย โอ้ยบอแมนนี่แต่คนตายตายแท้ให้กูเป็นนั่นนะ หนึ่งสองสามแยกจบข่าว ขอบคุณที่ติดตามช่องสามสวัสดีค่ะ